สวัสดีค่ะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันเด้อ ข้าวเช้าต้มปลา แจ่วพริกป่นแกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กพันปี เบิ่งพี่น้องเบิ่งเพิ่น แกงขี้เหล็กพันปี <laughs> มามาแซ่บๆนำกัน แซ่บแซ่บนำกันเด้อค่ะเด้อ หาน้ำก่อน
เนี่ยไหนว่าหรือเก็บ ที่จาง
อ้าว น้ำ ใครจะกินน้ำกินไปเลย
ว่า เอา ตอนหนึ่งย่างในป้านอนจาน7 กิโล
โอ้ย
เขาเลยต้องซื้อเอา ตัวยาว7 กิโล
ข้าวเหนียว ปั้นบักใหญ่
มาเด้อพี่น้องมากิน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อแซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ แจ่วบักพริกป่น ใหม่ๆได้นี่ ป่นใหม่ๆกับแซ่บคือเก่า
ปลามันหลาย แต่เป็นก็ได้เกิดอยู่
โอ้ยส่วนหอนๆมันแซ่บด้วยพี่น้องเอ้ย ต้มปลาหอนๆแซ่บแห้ง เจียว
เขาเลย โอ้ยถึงมาแต่ดึกก็นานอยู่ ไปมาตกหน่อยไม่ถึง
ถึงเลย
ไม่จอย ว่าเนาะ
ที่เนี่ยก็ไว้นี่ละ ถือก็ เอาแบบนี้
เอาหัว
เดี๋ยวจะหิว ถือไว้นำด้วยขี่รถท่าตำรวจ
เนี่ย
เนี่ยมันจังด้านอย่างเนี่ย เป็นหมอนออกกฎหมายใหม่มา ผมมีใบขับขี่ผมมีหมวกกันน็อกผมมี
เอาไปเลย
หัว
น่าจะกันโยดเลย ผมมาหน้าก็เอาผู้แก่ทานมากก็เอา นะ มันไม่ได้ไปเสียว่ามัน หายใจใบนั้นนะให้ไปเสีย
ใบขับขี่ผมนี่ ขี่ร่อยเดี๋ยว
ที่นี่ผู้สิเมื่อหน้าเมื่อให้มันก็ยัง
บ่ใส่หมวกกันน็อก
มันอันนั้นก็ที่เรา
มันเสียหลายอย่าง
มันจะต้องขอขามให้อยู่ มันหันไปของให้อยู่แต่ละเนาะ เดี๋ยวมาสนุกคนไปจากใจลึกๆ มันจะเข้าวัดมา
ไปก่อน 2 โมง ก่อน 2 โมงก็ต้อง
มาก็ตัด
ผมไม่ได้ทำงาน แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บอีหลีอีหลอ แซ่บบ่ยาย
นอนนั่งเดียว
ยายมิดแซ่บบ่ยายมิด มิดนอนกินเลย แซ่บหลายนอนกิน
แซ่บมันสดมันเค็มมาแซ่บ ตายพวกเพื่อนๆ ใช่ไหม
นี่มันกินสามหมื้อบอก เอาไปกินกับมันจะแก่ ต้มหัวต้มอันนั้นมันน่ะ กินอยู่สามมื้อ
มันมากูนอนกิน นี่ก็เขาที่คอตาย
เอามากินขนมกัน
อันนี้ก็
เอามา
เฒ่าลุงพลสิ
นอนกินเพิ่นว่า
เฒ่าลุงพลสิขึ้นเวทีมื้อนี้ จะเป็นกระแสเนาะ
ผู้ใดก็
เฒ่าลุงพล
คนไป
คนป้าแตนอีชมพู่ชื่อ ครับ ครับ โอ้ เกือบแล้ว คนไปงานไปบ้านเต็มหมู่บ้านก็ได้
เขาเอิ้นดวงเขา
มันบ่ทันเดี๋ยว
เฒ่าอัน บ่แล้วก็ยินบ่แล้วเฒ่า อันนี้ก็ผู้จัดการวงของจินตหราเอาเงินให้มาก่อน 100,000
จินตหราเอาไปให้ผู้จัดการเอาไปให้ แสนหนึ่งไปให้
ตั้งแต่เบิ่งท่านั่งกินข้าวนี่ ล้านวิวมื้อเดียวสองมื้อ
มันเพิ่งเปิดอันเฟซ โอนยูทูบวังเดือนที่แล้ว คนตามมันจักแสนนะจ๊ะ
บ่แล้วว่ามันแสนตอนที่ยังก่อตอนมันออกโทรทัศน์ที่ โอ้ย ที่มันถ่ายคู่กับวงจินตหรากับจินตหรานั่น 5,100,000 วิวมาก่อน
บักลุงพลน่ะบ่ โอ้ย
มันสิได้เปอร์เซ็นต์จังได๋ล่ะ
พวกที่บ้าปัญญาอ่อนนั่นน่ะ ไปยกย่องคนจังซั่น น้อง
เมื่อนั้น
ผัวน้องเมียไปติดคุกเซิงน้องเมียจนได้อีชมพู่ สิไปยกย่องคนซั่วๆ นั่นสิเกิดสิยาก แทนที่ไอ้สิไปยกย่องไอ้
บ่แล้วมันเป็นนำกระแส
พ่อกับแม่ไอ้ที่ว่าบริจาคร่างกายให้ลูก ให้ผู้อื่น ซอยชีวิตคนอื่นได้หกคน จังซั่นตัวแฮงเป็นตาไป คันสิไปนั่นไปนี่หาก็ได้ ให้กำลังใจมันจั่งไปแนวนั้น อีหยังมันเป็นบ้าคือปัญญาอ่อนลูก เฮาเม้นตลอดเด้ เดี๋ยวนี้เฮากดผ่านนะ
มันก็ยังว่า
เม้นด่ามัน
5 ล้าน
ด่าพวกไปนี่ พวกปัญญาอ่อนซุ่ม
ข้าวเมื่อวานนี่
มันเป็นบ้า
5 ล้าน ถ้านั่งกินข้าวเมื่อก่อนนั่นเขาจะไปแสนหนึ่ง ข้าว
เป็นทัวร์ไปพุ่นได้ แทนที่เป็นทัวร์ก็ไปหาไอ้อยู่จังหวัดหนึ่งก่อนที่ว่าบริจาคร่างกายลูกชายให้ผู้อื่นน่ะ จังซั่นแฮงเป็นตาให้กำลังใจแล้วตัว แฮงเป็นตาซื้อของไป
ผมมันบ้าไม่เหมือนกัน
มันเขียน
ลูกเรา มอไซค์ชนเนี่ย เราเอาร่างกายบริจาคซอยชีวิตคนได้หกคน เป็นบ้า บ้า บ้าเพราะว่าปัญญาอ่อนซื่อ
พี่เยี่ยมนะครับ
โอ้ย เผ็ดพี่น้องเอ้ย เผ็ด มาเด้อ มากินนำกันเด้อ เผ็ดแฮง เผ็ด
สั่งเปรี้ยวเลย
เขาเจ้าได้ยินเท่านี้ที่เขาเนี่ย
ได้ยินก็ซ่างหัวมัน
ทั้งนี้เปิดอันนี้อยู่ทั้งบนเนาะ
อ๋อ เขาเลยนะ มันได้อัดได้ไหมครับ
ผิดผู้ตายคน
อู้ย เผ็ดพี่น้อง
ว่าอยู่ว่าจำไม่ได้แก้ว
ดูล่ะ เบิดถ้วยหนึงละ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ เผ็ดแฮง พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้ยายอ้วนด้วยนะคะเด้อ สวัสดีจ้า